เพราะรักแล้วฉัน
สวัสดีครับ ผมปรีดาสุไลมาน รหัสห้าห้าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสอง
มีนั่นเลย
ลบอะไรอะ
วันนี้ผมจะมาท่องสูตรอนุพันธ์ครับ
ถ้าจะมีการลบใช่ไหมที่จะมาหา
อ๋อยี่สิบสี่หารสามนะ
ไปแฝง แฝงก็เป็นลบ
อืม เอาไว้ก่อน แสงลบ
กูไอ้ชอบใช้ชอบตก
ใช่ แล้วมึงชอบหยิบของกูไปทำไมกูวางไว้ตรงนี้นะมึงดูกูจะวางวงวงเออวง แต่ถ้าแม่งเคลื่อนออกจากตรงนี้นะ
ไม่ใช่งานเข้า
งานเข้าทั้งวันนะมึง
อนุพันธ์ของผลบวกได้ผลบวกของอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลต่างได้ผลต่างของอนุพันธ์
ทำไปแล้ว
เชียร์ ไม่
โอ้
เชื่อเว้ยเชื่อเชื่อ
เออ
ดิฟค่าคงที่คูณฟังก์ชันได้ค่าคงที่คูณดิฟฟังก์ชัน
วง ใช่ เออ เออ ใช่
อนุพันธ์ของผลคูณได้หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า
กูยิงด้วย
ของของ อะไรนะ มันแขน
ใช่
สี่ห้าสองจุดเจ็ดก็ได้เลขเลขคู่ เลขความให้
อันนี้ y y หรือ
วาย
อืม
อนุพันธ์ของผลหารได้ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างหารด้วยล่างกำลังสอง
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม ลองอะไรวะ
อันนี้ก็
อืม
กูสมบูรณ์
เด็กคืน เนี่ย
ดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์
อ่าไปเราไป
ดิฟ x เทียบ x ได้หนึ่ง
กูจะฟังภาษา กูอ่านเฟซมึงนะ กู
เขียนไหม
ดิฟ cx เทียบ x ได้ c
โทรไปด่ามันมันบอกเขียนเบอร์ เขียนได้ ทำไมต้อง หึงเหรอทำไมต้องประจาน โอ้ยหน้าอย่างนี้หาอะไรก็ได้วะ
ดิฟ n ยกกำดิฟดิฟ x ยกกำลัง n เทียบ x ได้ nx ยกกำลัง n ลบหนึ่ง
มันจะพูดมันจะพูดว่าบิ๊กเลย ไม่พูดเลยบิ๊กเบาๆหน่อย อันนี้ทำอะไร
กูลืมอีกแล้วนะไม่คงเป็นเหมือนกัน
เทกลับมาเป็น
ดิฟ cx ยกกำลัง
เลย
n เทียบ x ได้ cnx ยกกำลัง n ลบหนึ่ง
คูณเข้าไปก็จะได้ x y กำลังลบ
แต่กูลืม
ก็ทำแล้วก็เทกลับไปก็เป็น
กู ใส่แบงค์ทนด้วย
log log x y ฐานสอง เจ็ด log x y กำลังสองไป ลบเจ็ด เทกลับ
แล้วที่คือการ x y
สิบ
ลบเจ็ด
สิบกำลังสามได้หนึ่งพัน
เออ ได้ log x รูท
สิบกำลังสาม
รากสิบเจ็ด y
ดิฟ u ยกกำลัง n เทียบ x ได้ n คูณ u ยกกำลัง n ลบหนึ่งดิฟ u เทียบ x
เจ็ด แล้ว
ดิฟไซน์เซตาเทียบเซตาได้คอสเซตา
แบบรูปเฉยๆเรียนไป
จ้า จ้า
เรียนไป
y ลบเจ็ดมันได้เป็นลบเจ็ดครับลบนี้
ดิฟไซน์เคเซตาเทียบเซตาได้เคคอสเคเซตา
เจ็ดผู้ชาย
ไม่ไม่เล่นซ้ำ
ดิฟไซน์ u เทียบเซตาได้คอส u ดิฟ u เทียบเซตา
นี่โค้งปะ
ยัง กูเข้าไม่ได้
ดิฟแทนเทียบเซตาได้เซกกำลังสองเซตา
อืม ไม่ใช่ของ
อ่านว่าอะไรมันก็ไม่รู้นะ
เททานอี
ไม่ได้ตื่นเต้น
อืมไม่ทำไง
อืม พอดีว่าเออ
ไปแล้ว
เมื่อวานเล่นตีสองได้ตีนอนไม่หลับตีของ
ไม่เคาน์เตอร์
เออนอนสายเจอเคาน์เตอร์กูมีปวดหัวคุย
ดิฟแทน u เทียบเซตาได้เซกกำลังสอง u ดิฟ u เทียบเซตา
เคาน์เตอร์ปืนฉีดน้ำ
ตรงเลยเนี่ย
เออ
ผมที่จะ
มันหาว่าตัดผมที่แล้วจริงเห็นว่าโอ้ไม่มีสาวเลย เดินมาอย่างนี้ ขาดโขงว่ะจริง ขาดมันไม่เข้าขาดโขงว่ะ
ดิฟเซกเซตาเทียบเซตาได้เซกเซตาแทนเซตา
ไปเชื่อมความสัมพันธ์ก็ได้
อืม
ร้านเดิม
มัน
การเดิน
ทีนี้
อ่านเออ
ดูคลิปดูคลิป
มีคลิปบอกอยู่
อ่า
บอกเดียว
อ่า
เดินออกมา
อ่า
เดินออกมาก็เห็นที่บอกมา
ดิฟ เซก u เทียบเซตาได้เซก u แทน u ดิฟ u เทียบเซตา
ผมก็มีล็อกเล่นร้อย
อ้าวมันลอนลอนไม่ใช่เราหานี่เหรอ แล้วต้องทำไงวะ
ไม่รู้หาลอนลอน
เออแล้วไงอ่ะหรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนคืน
ที่ถามโจทย์ข้อ
หาโจทย์นี้
ดิฟคอส u เทียบเซตาได้ลบไซน์เซตา
อะไร
แล้วก็การใช้อิสระข้างนอกมันลบลบก่อน
อ๋อ
ว่า x กำลังสองก็บวกทั้งหมด
เพราะอันนี้หาไม่ก่อน
แล้วก็
อ่ะดูก่อน
คือจาก
ดิฟคอสเคเซตาเทียบเซตาได้ลบเคไซน์เคเซตา
คือรีบสูง
อืมอืมอืมไม่เกิดเลย แล้ว มันเป็นไงบ้าง
ดิฟคอสยูเทียบเซตาได้ลบไซน์ยูดิฟยูเทียบเซตา
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอเปลี่ยนไปโลกอ่ะ เปลี่ยนไปไหมอย่างนี้ ใช่อย่างนี้เหรอ
ไม่เจอ เขาเนี่ย แต่ว่า
ลอง
ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาได้ลบโคเซกกำลังสองเซตา
เข้าไปก็เอามาลบไอ้นี่ได้เลย นะ อ๋อ ก็ต้องเข้าจุดแล้ว ก็เอามาลบได้เลย
จะติดเอาไว้ก่อนเลย
แล้วลอง
ดิฟคอสยูเทียบเซตาได้ลบโคเซกกำลังสองยูดิฟยูเทียบเซตา
ได้ไอ้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยกำลังลบเก้า บ้า ใช่เหรอ ง่ายไปเหรอ เดี๋ยวผิดแล้ว ต้องเขียนสูตรไหม อะไร ใช่ไหม
ก็จะรีบไปหนึ่งเก้า
ดิฟคอสยูเทียบเซตาโคเซกยูคอสยูดิฟยูเทียบเซตา
อะไร
บ้า
ทำไงบ้าง
เออ
ฮะ
สี่เก้า
ทำ
แล้วกำลัง
เราต้องเปลี่ยนสูตรเป็นอะไร
ดิฟ a กำลัง u เทียบ x ได้ a กำลัง u ล็อกธรรมชาติดิฟ u เทียบ x
ทำอะไรบ้าง ใส่รูทเข้าไปทั้งหมดนี่เลย
ก็คือรอดูให้ได้ ก็จะได้เจอ
จริง
กูกูวาง
แล้วเก้าอ่ะ
เก้าไปเลย
อืม
ดิฟ e ยกกำลัง x เทียบ x ได้ e ยกกำลัง x ดิฟ kx เทียบ x ได้ k คูณ e ยกกำลัง kx
เนี่ย มีอะไรวะ เขียนจังวะ
ดิฟ e ยกกำลัง u เทียบ x ได้ e ยกกำลัง u ดิฟ u เทียบ x
อยู่
ดิฟล็อกธรรมชาติของ x เทียบ x ได้หนึ่งส่วน x
ไม่รู้
ไม่ใช่
มึงจะไป
สิบยกกำลังอะไร สิบยกกำลังลบอะไรวะเนี่ย
ดิฟล็อกธรรมชาติของ u เทียบ x ได้หนึ่งส่วน u ดิฟ u เทียบ x จบการนำเสนอแล้วครับ
เย่